ยายเอ้ย เจ้าก็ก้มหน้าเบิ่งคักเบิ่งแหน่เนาะ เล่นโทรศัพท์ เล่นกะด้อกะแด้ เจ้าเล่นให้มันได้ประโยชน์อิหยังขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เวียกงานเจ้าคือบ่ไปหาเฮ็ด ถ้วยชามหยังเจ้าล้างเบิดแล้วติ ก้มหน้าก้มตาเล่นอยู่ มันได้ประโยชน์อิหยังกะด้อกะแด้แท้เดี๋ยวนี้ ฮู้จักพักผ่อนแหน่ อย่าเล่นคักหลาย พักผ่อนแหน่ โอ้ เจ้านี่ เล่นคักเล่นแหน่โพดเว้ย ตื่นมาเบิ่งยามใดก็ ย่างมาเบิ่งยามใดก็เล่นโทรศัพท์อยู่นี่
อาจจะเว้าคือเจ้าบ่ได้เล่นนี่เนาะ
โอ้ย ข้อยก็บ่เล่นคักปานนั้นดอก
เจ้าอย่าสิว่าข้อยบ่ฮู้เด้อว่าเจ้าเล่น
ฮู้อิหยัง
เจ้าหั้นแม่นอยู่ กลางเว็นจั่งซี้นี่เจ้าบ่ได้เบิ่ง เจ้าบ่ได้เล่น ข้อยก็ยอมรับอยู่ว่าเจ้าบ่ได้เล่น ยอมรับ
บ่เล่นดอก ยามเว็นข้อยสิเล่นเฮ็ดหยังเนาะ ข้อยหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นเนาะ เนาะ
โอ้ย บ่เล่น
เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนไปซั่นตั๊ว
โอ้ย บัดพอยามหัวค่ำมานี่ก็บ่เล่นอยู่ แต่ว่าพอยามข้อยนอนติล่ะ ข้อยนอนหลับน่ะ เจ้าอย่าว่าข้อยบ่ฮู้ได๋ ข้อยนอนหลับนี่ ข้อยลุกขึ้นมาไปเยี่ยวนี่ ข้อยเห็นแต่เจ้าอะ ลุกเข้าห้องน้ำนี่ ข้อยเห็นแต่เจ้าเบิ่งแต่โทรศัพท์ ข้อยบ่เห็นสิเว้าอิหยังให้เจ้าพ่อใหญ่ บัดข้อยเบิ่งเจ้าคือเว้าให้ข้อย ข้อยถามแหน่ ฮะ
เจ้าคือฮู้ว่าข้อยเบิ่ง
เป็นหยังข้อยสิบ่ฮู้ฮะ ข้อยเข้าไปห้องน้ำยามใดข้อยก็เห็นแต่เจ้าเบิ่งแต่โทรศัพท์ เบิ่งอีหยัง ข้อยถามเจ้าแหน่ เจ้าเบิ่งอีหยัง ตี 2 ตี 3 หั่น เจ้าเบิ่งอีหยัง
ข้อยบ่ได้เบิ่งอีหยังนะ ข้อยก็เปิดเบิ่งข่าวสาร
อันเผลอๆ แน่ อันโทรศัพท์นี่จนว่าหลุดมือ คือสิมันง่วงแฮงเนาะ เจ้าก็หาวหลับ
โอ้
หลับคามือเลยเนาะ มักแฮงเนาะ
ข้อยก็เบิ่งไปจั่งซั้นล่ะ
อันเบิ่งหั่นกะเอามาใช้นำแหน่เด้อ
เอ้า เบิ่ง
อันนั้นหั่น เบิ่งหั่น ข้อยถามเจ้าแหน่ เบิ่งแล้วได้ประโยชน์หยังเจ้าเบิ่ง
เอ้า เจ้าฮู้จักติ
เอ้ย
ว่าข้อยเบิ่งอิหยัง
ท่านั่นท่านี่ คือบ่มาใช้แหน่ เบิ่งให้มันมีประโยชน์แหน่ เบิ่งน่ะ
เจ้าฮู้อยู่ติว่าข้อยเบิ่งอิหยัง
อุ้ย เป็นหยังข้อยสิบ่ฮู้ฮะ มื้อนั้นน่ะข้อยไปปิดโทรศัพท์ไว้หั่น เป็นหยังข้อยสิบ่ฮู้ นอนให้โทรศัพท์หลุดมือนี่ เป็นหยังข้อยสิบ่ฮู้นี่ โทรศัพท์ก็หลิ้นไปนี่ คนนี่หลับแล้วนี่ คือสิมักแฮงเนาะ เบิ่งแล้วก็เอามาใช้นี่เด้อ ให้มันเกิดประโยชน์แหน่เบิ่งนั่น
โอ้ย ข้อยก็เบิ่งสารคดีไปจั่งซั้นล่ะเฒ่าเอ้ย
โอ้ย สารคดี <laughs> โอ้ย สารคดีบ่หั่น
เออ สารคดีสัตว์โลก
พุ้น พุ้นน่ะ คือสิแปลออกแม่แปลลูกหลายเนาะ <laughs> เฮ้ย จะแม่นสา หาเว้าแต่คนอื่น มาตกของพุ้นนะ
เออ ข้อยสินำมาใช้ดอก
เออ เอามาใส่ในเด้อมื้อแลงน่ะ
เออ
สาธุ ขอให้ค่ำไวๆ ว่าซั่น ข้อยอยากเห็น
โอ้ย จะแม่นเจ้า
เว้ามาเนาะ ข้อยก็สูน
ข้อยอุตส่าห์ลี้เบิ่ง เจ้าก็ยังฮู้อยู่เนาะ โอ้ย
ก็เจ้าบ่เว้าข้อยก่อน ก็เจ้าบ่เว้าข้อย ข้อยก็บ่เว้าได้พ่อใหญ่ ห่วย
ข้อยเป็นห่วง อย่าเบิ่งคักหลาย
เป็นห่วง ข้อยตอบเป็นห่วงเจ้าเองหั่น ข้อยนี่เบิ่งกลางเว็นกลางคืนข้อยนอน เจ้านี่กลางคืนบ่ได้นอนนี่แฮงน่าเป็นห่วงพ่อใหญ่
ข้อยก็สินอนอยู่หั่นน่ะ
ยังสิอยากเว้าข้อยอีกบ่บัดนี้ <laughs> แต่ว่าข้อยบ่ฮู้ได้
ข้อยเป็นห่วงเจ้าซื่อดอก
โอ้ย
อยากให้เจ้าพักผ่อน
เดี๋ยวสิไปพักผ่อนแล้วนี่
ย้านสายตาบ่ดี
ข้อยก็ว่าปานใดวะ ปานใดวะอยู่
เออ เจ้า